สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Marketing กันไอเดียมันๆทางการตลาดนะครับ อยู่กับผมเทพกิจชาสุริยวงศ์นะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะพูดคุยกันด้วยเรื่องของการทำการตลาดผ่านการโฆษณานะครับ ในอดีตนะครับประเทศไทยถือว่าเป็นเจ้าตลาดของการโฆษณา แต่เมื่อคู่แข่งอื่นๆนะครับเริ่มที่จะแข่งกันได้มากขึ้น บางประเทศนี่แซงหน้าเราไปแล้วนะครับ ด้วยพฤติกรรมของเราที่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงคุณภาพที่ลดลงด้วย วันนี้เราก็เลยจะพูดคุยกันเรื่องนี้แหละครับ แล้วก็อยู่กับท่านเดิมนะครับ อาจารย์ดรปีเตอร์การ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ต้องเรียกอาจารย์บ้างละ อาจารย์เทพกิจแน่
<laughs> โอ้โห ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับอาจารย์
ไม่ผมผมผมเรียกคุณเนี่ยผมแดกคุณนะ
โอ้โห
นะเพราะทำไมคุณหล่อขึ้นทุกวันวะ มันหล่อข่มผมนี่นะ
อัน อันนี้มันช่วยไม่ได้อาจารย์ อันนี้มันมาจากข้างใน
อืม
inner
เออเออนั่นแหละแหมมันแย่ตรงนี้เลยนะไอเรามันแก่ลงไปทุกวันเนี่ยนะคุณมันหนุ่มขึ้นทุกวันเนี่ยมันแย่
ไม่หรอกแฟนๆอาจารย์ก็เยอะทางบ้านน่ะ
นะครับ ไม่วันนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรับทราบมาไม่กี่อาทิตย์เนี่ยปรากฏว่าวงการโฆษณาตอนนี้มีการประชุมกันเยอะ
ครับ
แล้วบอกว่าคงจะต้องเปลี่ยนหาพิธีการเพราะว่า
อืม
จนงานโฆษณาประเทศไทยเนี่ยในระยะหลังเนี่ยจะบอกว่าเห็นไหมฮะว่าหนังหลังหนังโฆษณาจะออกมาเป็นโทนตลกตลอดเลย
เออใช่ใช่ได้ขำ
แล้วไม่ค่อยจะซีเรียส
อืม
แล้วก็เน้นการขายเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นเนื้อหาในตัวเนื้อโฆษณาไม่ค่อยจะมี
ครับ
นะฮะอีกอันนึงแอร์เรนถ้าก็จะเน้นไปก็คือเฮ้ยมาสร้างสร้างภาพให้กับองค์กรเยอะๆหนังโฆษณา
อืม
ซี เอส อาร์ เยอะทีนี้ซี
อืม
เอส อาร์ ทำไมผมไม่แน่ใจนะข้อที่หนึ่งมันอาจจะต้องการเรื่องคำว่าตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นต้องการเกณฑ์หุ้น
อ
เล่นกับตลาดหุ้นเยือะมันก็เลยต้องการคำว่า
ม
ซี เอส อาร์ เยอะหรือเปล่าไม่รู้
เออ
นะครับแต่แต่ว่าที่แน่ๆคือว่างานที่งานประกวดหนังโฆษณาที่เมืองคานนะฮะ Lion Award เนี่ยนะ
ครับ
เมื่อปีล่าสุดอาการหนักมาก
เป็นไงฮะอาจารย์
เพราะว่าทุกปีเนี่ยเราจะได้รางวัลเยอะแยะไปหมด ปรากฏว่า ปีนี้เราได้รางวัลเดียว
เหลือรางวัลเดียวจากจากประมาณกี่รางวัลนะ
หรือรางวัลเดียว โอ้เป็นสิบยี่สิบรางวัลเนี่ยนะ
โอ้โห
และรางวัลนั้นทะลึ่งไม่ใช่เป็นทองด้วยเป็นแค่ Bronze Award
โอ้โหคุณภาพตกลงอย่างเห็นได้ชัด
ตกมากนะครับนะฮะไอ้รางวัลนั้นคือหนังเรื่องหนังโฆษณาเรื่อง Miracle of Love
เออเออเออ
นั่นคือไอ้ที่เป็นของเมืองไทยประกันชีวิตใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นคนหูหนวก ที่เป็นพ่อรักลูกนั่นนะ
ครับ
กลายเป็นลักษณะนั้นแทนทีนี้ไอ้ทำไงทำมาเนี่ยนะฮะวันวันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ทั้งหมดหรอก
เออเออเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ
อ่า
ท่านเป็นอาจารย์ที่อยู่ในคณะศิลปศาสตร์นะฮะ นะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์หลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิตสาขาการออกแบบนิเทศศิลป์คณะมัณฑนศิลป์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะอาจารย์ธนาธรจิรกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
นะฮะ
อาจารย์นี่ท่านอย่าบอกว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์นะฮะแต่ผมถือว่าตรงนี้สำคัญกว่าในวงการหรือเรื่องราวที่เราจะพูดนะ
ครับ อืม ครับ
ท่านเป็นคนจัดการเนี่ยนะครับแท็กอวอร์ด
อืม อ๋อรู้จักกันดี
นะครับท่านและท่านจัดการมาถึงยี่สิบปีด้วยท่านเป็นคนจัดการถึงนาทีสุดท้ายที่เลิก แท็ก Award ไปทีนี้อาจจะต้องขออนุญาตผมว่า แท็ก Award เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตั้งสังเกตว่าตอนช่วง แท็ก Award มานะครับเป็นช่วงที่ มันมีความสัมพันธ์กับ Lion Award ด้วยเพราะ Tag Award มาแล้วคุณภาพ
ครับ
Tag Award ดีขึ้นเรื่อยๆกลับกลายเป็นว่าหนังโฆษณาของเราไปชนะในต่างประเทศตลอดเวลาเลย
อืม
นะฮะทีนี้อาจจะต้องรบกวนอาจารย์นะซึ่งเป็นเรื่องพี่ผมเลยนะฮะนะฮะมาอธิบายให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ย
ครับ
Tag Award มันเกิดขึ้นอะไร Tag มันแปลว่าอะไรมาจากไหน
ครับ
<coughs> สมัยก่อนเราจัดประกวดในนามของ Top Advertising Contest of Thailand
อืม
Award
ครับ
หรือเรียกสั้นๆว่า แท็ก Award ที
อืม
เอ ซี ที นะฮะ
ครับ
ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างสามสถาบัน ก็มีคณะมนุษยศิลป์ที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชี ธรรมศาสตร์ แล้วก็คณะบริหารธุรกิจนิด้า นะฮะ
โอ้ร่วมกันสามสถาบันนะฮะ
ร่วมสถาบันจัด
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเวลาเราจัดประกวดเนี่ยเราถือว่างานโฆษณาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในโจทย์สุดท้ายที่โฆษณาที่ได้รางวัลเนี่ยจะต้องมี
ครับ
มามองในเรื่องการตลาดด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เราก็จัดมา ยี่สิบเก้า ปี นะครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะฮะคือมันมี
ครับ
globalize มากขึ้นเมืองโฆษณาเมืองไทยเราส่งประกวดต่างประเทศมากขึ้นนะฮะแล้วก็บรรทัดฐานของ ครีเอทีฟในบ้านเราเนี่ยก็จะเอาในเรื่องของ award ต่างประเทศเนี่ยเข้ามา มาเป็น Account
อืม
ส่วนตัวด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ทางเราก็ลดบทบาทลงไปนะฮะแล้วก็มีรางวัลปัจจุบันนี้มี Adman Award นะฮะคือเป็นรางวัลที่แจกโดยสมาคมโฆษณาธุรกิจแห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งแต่ก่อนตอนที่เราจัดนี่ก็จะเป็นส่วนที่สนับสนุนกิจกิจกรรมของเรานะฮะแล้วก็มี
ครับ
Bad Award นะฮะสมาคมผู้กำกับศิลป์บางกอก นะฮะซึ่งตรงนี้เองเอ่อทั้งสองเวทีนี้จะเน้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในงานโฆษณา
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนโดยที่ ไม่ได้มองไม่ได้ดูในมิติงานตลาดคือเน้น creativity นะฮะ
อืม
ก็จะแตกต่างกันในจุดนี้นะฮะเวลาสังคมถามว่าทำไมเวทีสองเวทีไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ครับ
ก็คือในในการตัดสินพิจารณางานเนี่ยมองกันคนละด้าน
อืม
นะฮะคือในวิชาชีพเขาก็มองในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ในงานถูกไหมฮะ
ครับ
สองเราในงานวิชาการก็มองในแง่การตลาด
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ๋อนะฮะแล้วถ้าไปดูพวกต่างประเทศนะเขาส่วนใหญ่จะใช้ใช้เกณฑ์อะไรในการที่จะ
อ่า
เออต่างประเทศนี้มัน
พิจารณา
ก็จะมองในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของแผนการตลาดเขาก็มีให้ให้ประกอบไปด้วยถูกไหมฮะ แต่ว่าหลังๆระยะหลังนี้ในโลกนี้เท่าที่ดูเนี่ย มันจะเป็น commercial มากขึ้นนะฮะหมายความว่าบนเวทีนั้นก็มีเรื่องการค้าเข้าไปนะฮะ
อืม
นะฮะอย่างเช่นอย่างเช่นเราก็เคยคุยกันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเราไปสัมมนาที่
อืมไม่พ้น
ที ซี ซี ในเรื่องนี้เราก็มองว่า สังเกตดูรางวัล Cannes Award เนี่ยซึ่งจัดโดยคนยิวเนี่ยมันเป็นเชิงการค้าซะมากนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าตอนนี้รางวัลที่ได้มันไปทางอินเดียทางจีนเยอะ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมจีนเป็นอยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้เนี่ยนะ ก็มีครีเอทีฟที่มาในวันนั้นบอกว่าเออถ้าปีนี้คนไทยงดส่งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็ได้
ต้องเป็นเพราะอะไรฮะ
ก็คือมันเริ่มมีเรื่องของ การค้าเข้าไปฮะเพราะว่าค่าสมัครมันแพงมาก
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ถูกไหมฮะ โอ้โหหนังเรื่องหนึ่งงานชิ้นหนึ่งก็ไม่ไม่ต่ำกว่าสามหมื่น
โอ
ค่าสมัค้รถูกไหมฮะอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ Tag Award ที่ต่างประเทศครับ
ที่ต่างประเทศแคนอวอร์ดเนี่ยนะคือคานเนี่ยคานนี่เป็นเป็นเป็น
อ่า อ่าฮะ
ผู้จัดนี่เป็นเป็นยิวนะ
นะ
ครับ
ฮะซึ่งมันมีปัจจุบันนี่มีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เยอะนะเป็นที่พูดกันบางที
นะ
เคยเขามีบอกว่ามีการ บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งกิจการ แย่แล้วเนี่ยโทรไปเฮ้ย ปีนี้ ให้เขาให้เขาได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนรางวัล โอ้มีด้วย
อันนี้นี่เป็นพูดกันในวงการนะฮะว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า
อ่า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 
มันไม่ใช่เพียงกระแสที่เราเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าโจทย์การตลาดเราไม่ดีนะฮะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์เรา
อืม
ตกต่ำ
ครับ
ไม่เชิงอย่างนั้นแต่มันมีปัจจัยนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
อืม เดี๋ยวนี้มันการเมืองมันไปทุกอย่างนะ
อ่าคือเศรษฐกิจสังเกตว่าตอนนี้ที่โตที่สุดคือจีนถูกไหมฮะ
แม้กระทั่ง อ่าอ่าอ่า
ครับ
นะ แล้ว award จีนได้เยอะ
ครับจีนเขาเตรียมตัวอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะในในภาคของภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
จะสังเกตว่าหนังหลังๆเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนหนุนมากเลยแม้กระทั่งหนังเรื่องที่คุณเทพกิจเนี่ยทราบล่าสุดมาครับที่ถ่ายเมืองไทย
อืม
โจโฉอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะผลิตและสปอนเซอร์โดยรัฐบาลจีน
โอ้
เพราะว่าเพราะเขาต้องการรั้งเออเขาต้องการสร้างภาพในภาพบวกหรือ attitude ต่างๆ ให้เกิดมาทางบวกทางจีน เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราอ่านกันอยู่แล้วว่าการวิเคราะห์ในไม่ว่าจะ พี ดับเบิลยู ซี หรือใครก็แล้วแต่ ก็บอกว่าจีนเนี่ยนะครับเป็นจะเป็นศูนย์กลางของศูนย์กลางของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
นะครับถ้าโฟกัสเป็นอย่างนั้นแปลว่าเทรนด์มันมา และตอนนี้ถ้าถามว่าในวงการมัลติมีเดียเรารู้ถึงภาพยนตร์ภาพยนตร์โฆษณาเนี่ยนะเบอร์หนึ่งของโลกแน่นอนหลุดไม่พ้นนะฮะคือคำว่าฮอลลีวูด
อืม
นะอเมริกาแน่เบอร์สองของโลกต่อนี่ก็บอลิวูดบอมเบย์ฮูด
ครับ บอลิวูดอินเดีย
นะฮะบอมเบย์มีฮูดซะหน่อยก็เลยกลายเป็นบอลิวูดเนี่ยนะฮะนั้นสองอินเดียตอนที่จีนบอกว่าทุ่มทุนเรื่องนี้มาก แม้กระทั่งพยายามซื้อหุ้นในบริษัทเมเจอร์หนังต่างๆของอเมริกาให้เข้ามาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการพัฒนาวงการมัลติมีเดียจะเห็นว่าวันก่อนผมไปเห็นก่อนหนังโฆษณานะฮะของของจีนนะในการโฆษณามณฑลกวางสี
ครับ
โอ้โห
เป็นไงอาจารย์
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ
อืม
multi effect ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะวิธีการถ่ายวิธีการกัดวิธีการตัดต่อซึ่งเป็นคนจีนทั้งนั้นคุณภาพสูงมาก
อืม
แม้กระทั่งโจโฉไปดูนะคุณภาพในการตัดต่อหนังเอฟเฟกต์ต่างๆ สูงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาไอ้ตรงนั้นจะเป็นตัวฐานของเทคโนโลยีในการทำให้ภาพสวยหรือเรื่องราวดี แล้วจากนั้นมาไอ้ตัวนี้จะส่งผลมาถึงวงการหนังทำโฆษณาด้วยการทำ product ของเขาด้วยหรือเปล่า
อืมเป็นไงฮะ
อันนี้เนี่ยถ้าดูหนังที่ได้รางวัลคานปีนี้เนี่ยนะครับไม่ว่า
ครับ
ครับ
จะเป็นกรังปรีซ์หรือ Gold Award เนี่ย
ฮะ
เอ่อในเรื่องของเทคนิค มีไม่มาก
อืม
นะครับแต่เน้นในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยมาก
อืม
นะฮะก็คือว่าเอ่อในตัวคอนเทนต์ในหนังโฆษณาเนี่ยมันจะคือเมื่อคนดูแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ว่า
ครับ
คล้อยตามแล้วก็เข้าใจได้ง่าย เพราะมันเป็นวิถีของมนุษย์อะ
อืมอืมเข้าใจอินตาม
อย่างเช่น อย่างเช่นเราดู ดูไอ้ไทยประกันชีวิต Silence of Love เห็นไหมฮะที่ความผูกพันระหว่างพ่อแม่ถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม ใช่
หรือตัวใหม่ของเขาตอนนี้เกี่ยวกับสามีภรรยาที่ภรรยาเป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยถูกไหมฮะอย่างเงี้ย
เออเออเออ ใช่ใช่
มันจะดูแล้วเออมันจะ
กินใจ
สร้างเออกินใจนะฮะแล้วก็
อืม
ซึมซับในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ตัวสินค้าเนี่ยโดย โดยง่าย
ปีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ฮะเทรนเทรนอย่างอย่างอย่างเช่น เช่นตัวที่ได้ Gold Award ของของแคนเนี่ย
อืม
นะฮะ มันก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ที่ที่คนละที่มี ปัญหาของของวัยรุ่นนะนะฮะซึ่งมันสะท้อนมาว่ามันมีผลมาจาก
ครับ
จากเมื่อถูกกระทำเมื่อเมื่อเด็กเนี่ย
อืม
อะไรเงี้ยหนังมันก็แค่แค่
อืม
เด็กวัยรุ่นมาพูดพูดพูดแล้วเดินเดินเดินไปแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นเด็ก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 ลงใช่ไหมฮะ
อ๋อโตขึ้นโตขึ้นเรื่อย
อ่าก็คือสิ่งที่สิ่งที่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 ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันจนเกิดพฤติกรรมอะไรเงี้ย
อืม
ๆอืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะเพราะว่าหนังประเทศไทยในการเป็นเรื่องตลกโปกฮาซะเป็นส่วนใหญ่แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
หรือหรือ คือ ใช่ก็คือก็คือเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นที่บอกว่าของไทยเหลืออยู่เรื่องเดียวคือไทยประกันชีวิตเนี่ยเ
อืม ใช่
อ่า
พราะมันมันสอดคล้องกับเทรนด์ของ
ครับ
โลกโฆษณาในปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งหันมาหาในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยมากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นเทคนิคคือเทคนิคมันไปไกลจนกระทั่งเราไปดูหนังโรงก็มีอะไรที่มัน
ครับ
คือตามกันทันอยู่แล้วเทคนิค
อ่ามันเหลือเฟืออยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึก
ใช่
มันตามกันยาก
ใช่ซึ่งตอนนี้มันมันเมื่อว่าโลกมันไปจุดพัฒนาที่สุดในเรื่องของเทคนิคเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาในเรื่องของ
อืม
ตัวคอนเทนต์แล้วก็ตัว สไตล์แบบนี้มันเป็นเป็น emotional นะฮะคือดูแล้วมีความรู้สึกร่วมแล้วก็
ครับ
ถูกไหมฮะ
มันจะต้องใช้แสงใช้สีเป็นตัวประกบนะเพราะว่าเราต้องการให้เกิดอารมณ์
อ่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในเทคนิคคำว่า multi effect โอ้โหโน่นนั่น magic ต่างๆมันไม่ใช่แล้ว
ไม่จำเป็น
มันไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่แล้วแต่ว่าการ express อารมณ์ออกมามากๆตรงนี้อาจจะต้องใช้ความเทคนิคส่วนตัวที่สูงขึ้นในการให้แสงนะให้มิติความลึกของภาพให้อารมณ์ต่างๆที่ออกมา
แล้ว แล้วก็เอ่อ casting ที่ดี
casting ที่ดีด้วย
เอ่อเพลงด้วยนะอาจารย์เพลงประกอบ
เพลง
อะไร
นะฮะ
ผมเห็นไทยประกันชีวิตล่าสุดที่เป็นสามีภรรยา
อ่าที่อ่าที่เป็น
เพลงเขาไม่ได้ใช้เพลงซึ้งนะเขาใช้เพลงในอดีตร่วม
อืม
ฮะ
สมัยด้วยซ้ำแต่ด้วยเนื้อเรื่องที่มันเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันทำให้คนอินตาม
ครับ อืม
ฮะ
ความรู้สึกเอ้ยว่าโอ้โหมันกินใจได้ขนาดนี้
อืม
อะไรแบบนี้
นะฮะอาจารย์
ตรงนี้เอ่อเราต้องมองแล้วว่าผมมองปัญหาตัวหนึ่งนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่า นะครับและผมเดี๋ยวมันจะจบเบรกนี้ใช่ไหมครับผมขอปล่อยให้เป็นเรื่องของเบรกหน้าได้ไหมครับว่า เอ้ที่ปัญหาของเราเนี่ยนะเป็นอย่างนี้เนื่องจากครับเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราเปล่าซึ่งกำลังตกอยู่มาเรื่อยๆ
เออ
แล้วทำให้เกิดอะไรครับตลาดจะต้องเน้นเรื่องการแข่งขันนะป่ะ
หรือว่าเป็นเพราะเทรนด์ของบ้านเราด้วยหรือเปล่าฮะที่ไปเน้นความสนุกสนานมากกว่าเรื่องของ
มัน
เรื่องของความ
ไม่ไม่เชิงผมว่า คือที่ผมบอกไงฮะว่าโฆษณาเป็นเครื่องมือการตลาดเนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับโจทย์การตลาดณเวลานี้มากกว่า
อืม อืม
นะคือเศรษฐกิจ ประเทศที่เศรษฐกิจมันยังไม่ได้เงย หัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
อืม
การเกิดของสินค้าใหม่มีน้อย
อืม
ถูกไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีน้อยเนี่ย มันก็สินค้าที่ไลน์ที่ใกล้เคียงกันก็จะอยู่อย่างเงี้ยถูกไหมฮะไม่มีตัวโดดออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น
อืม ครับ
hard sell ไปก็คือว่าพยายามมีลดแลกแจกแถมถูกไหมฮะ
อืม ครับ
มีกิจกรรมการตลาด เหล่านี้ถูกไหมฮะ
ครับมาเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยช่วงหน้าดีกว่าว่าตกลงแล้วเนี่ยในอนาคตโฆษณาในบ้านเราควรจะเป็นในรูปแบบยังไงบ้างเพื่อที่จะไปแข่งกับคู่แข่งขันหรือว่าไปช่วงชิงตำแหน่งคืนได้นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ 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 ได้ ได้ครับ
ครับ